จะสนุกน่าดู
ทุกคนเปิดไมค์หมดนะมันจะวุ่นๆนะ ไอ้ดอนพี่ตามหาเองตั้งนานเอาละฮะเรามี support 2คนนะครับตอนนี้ วิธีการยืนเลนแบบใหม่ เชิญไปแล้วเชิญก่อนเข้าเกมนี้เลย เชิญก่อนสุ่มมาด้วย <laughs> ใคร roam อ่ะใครออกของ roam อ่ะ แอนเน็ตเหรอ <laughs> ได้เอาแก๊กเวทปะล่ะยังไงดีวะยังไงมาหลอดยังไงจะเตะปะล่ะจะเตะปะล่ะ
ผมจะเล่นผมจะเล่นแกกึ่งเวท
หรือไม่ก็ต้องให้แอนเน็ตออกของเวทปะ แล้วมึงทำไมล่ะมึงทำไมล่ะ แค่800อ่ะสะเทือนพี่ปะล่ะสะเทือนพี่ปะล่ะน้องสะเทือนพี่ปะล่ะน้อง หืม ก็แสบเหมือนกันนะ เล่นไป
ถึงไม่โดนตะโกนแต่
My burden is my strength.
ตูเรนตูเรนโอ้ my god โอ้ กูแสบเหลือเกิน ไม่ได้10 วิรออย่าเพิ่งเคลียร์หมดอย่าเพิ่งเคลียร์
ไอ้ดึงหยอกเลยก่อนเราต้องแบบโกหกว่าเราดึงไม่โดน จะได้ตายจะได้สบายใจ
ไม่รอแล้วปงป่า <laughs> ป่าเพื่อนไปช่วยฟาร์ม กูกลับบ้านละ
I know how to kill.
ไปแก๊งมังกรล่างกันดีกว่าครับ <coughs> เดี๋ยวเคลียร์กลางแล้วไปเลย สวยครับล่างเก็บหมดล่างเก็บหมด ยังไงสินเคลียร์ยังไง 6,000 6,000 6,000 อะไรนะคะ ล้างก็ได้ค่ะ
ออกล้าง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 
ล้างมาลงมาหลอด แข็งเป๊กเอ้าไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ทีมกูแข็งเป๊กกูนึกว่าทำไมไม่แข็งวะ มันกาผมไม่เตะอีกทีคือผมตาย เฮ้ยพี่กลับอะนะเฮ้ยดูสวยเอ้าเอามาหลอดมาไงมาหลอดมาไงไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
สวยจัดสวยจัด
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
สวยจัด
หิวปะล่ะหิวปะล่ะเพื่อนหิวปะล่ะเพื่อน
งงเลยดิ
ซึมเลยว่ะ ผมโดนทั้งช็อกแล้วก็เอ็กคิวแล้วก็เซนนิที เฮ้ยทำไมผมไม่น่าไปเล่นเลยผมกด ulti สักก็สิ้นเรื่องแล้วผมก็ไม่ตายหรอก สอง support เขาเล่นกันมันดีว่ะ
เออโดนแข็ง
เล่นนะพี่เติมนะพี่เติมนะพี่เติมนะ offlane มาแล้ว offlane มาแล้ว
Live in the sun or die in the shadows.
ไม่ปิดป้อมมะ
An enemy has been defeated.
ไม่น่ามีนะเอาฮิวกันมาดีกว่า
Onslaught.
มาหลอดไม่เฮ้
Shut down.
โดนดิแม่งไม่โดนวะ ไหวไหมไหวไหม พี่เล่นกลางนะพี่เล่นกลางนะ
แจ็คโหดเวอร์แจ็คโหดเวอร์
Stop right there!
Enemy onslaught.
สวยได้กลางคุ้มคือผมไปโดนป้อมตีเยอะ
Team has destroyed a tower.
เห็นป่ะ 55% อ่ะ ป้อมตี <coughs> ดูดมันดูดมัน มีดูดมันดูดมัน มาดิโคตรปวดนะครับซีซีโคตรแบบมหาการอะมาดิ เฮ้ยน้อง น้องอย่าเพลิดเพลินเกินนี่พี่ตายอยู่นะรู้หรือเปล่า
Nina
สปีนวิ่งไปฝากกลางเลยนะหนุ่ม ครึ่งหลอดแล้ว อ่ะวิ่งผิดเลนด้วยดีแล้วล่ะครับมันมาเยอะด้วยครับผม
สปีนวิ่งไปฝากกลางเลยนะหนุ่ม
มันจะเล่นกูอีกแล้วมันรู้ว่ากูคือจุดอ่อน เดี๋ยวรอมันแลกเลือดมันแลกเลือดมันจะแลกเลือดผม สวยคุ้มจัดครับดันสุดไปเลยครับ ฝากต่อหน่อยฝากต่อหน่อย โอ้ my god โอ้ my god ได้คลิปได้เป้ได้เลือดคืนไว้
Defeated.
I don't know much,
เอาคองกันไหม
but I know how to kill.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเล่นต่อกันอีกเหรอ อยากเล่นด้วยอ่ะ มาหลอดนะเล่นมาหลอดนะเดี๋ยวผมยั่วให้ สวยไป
Enemy has been defeated.
ฮายาตามมาอยู่ มันคงงงนะสูตรอะไรวะคืนนี้เรามาทีม5ไงมันคงแบบเฮ้ยมีด้วยวะ เฮ้ย มันเยอะอยู่นะฮายาอยู่นี่ด้วย บัฟฟ้ามีนะ ฮะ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 ไม่โดนเหรอไอโต้ มับมับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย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 
กลางไหวปะ
Has been defeated.
คีบมีปะคีบมีปะกำลังไปกำลังไปกำลังไป ถ้าพี่เข้าเองตายเลยนะเองเข้าเลยนะ พี่ไหวน้องพี่ไหวพี่ไหวน้อง พี่ไหวน้องพี่ไหวพี่ไหว ฮู้
An enemy has been defeated.
เซนนิเทียอยู่ซ้ายนะระวังนะ
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
สูตรอะไรของเราวะเนี่ย
ไปไหนละ มันหายตัวแล้วว่ะ อ๋อมันอยู่ข้างในแล้ว ต้องไล่เทพมาก่อน ไกอาก็มากันเวท
Is my strength.
เวทไม่ใช่เมดอย่างเดียวนะเวทมันมีหลายตัวนะ เนี่ยไอ้พวกมอทอสก็เวทนะที่มันปั่นปั่นหาอะไรเนี่ย สุดยอด ดึกเสี่ยวเซียนนี่นี่มามุมพี่ดิมามุมพี่ดิมามุมพี่ดิเออมุมเนี้ยแล้วก็ดึง เฮ้ยนั่นแหละเกือบโดนแล้วอีกนิดเดียว
Live in the sun,
ว้าวขอโทษครับพี่
die in the shadows.
An ally has been defeated.
เฮ้ยอย่าพี่อย่าพี่ถอยเลยพี่
Shut down.
พี่อย่าไปดึงมันมาพี่ไม่เอาพี่กลับบ้าน มันตายมันติด
หนีเร็ว
อเน็ตติดอเน็ต
An ally has been defeated.
เอ้า เดินแคบจังวะ
Your team has destroyed a tower.
เอออุตส่าห์เสียสละให้นะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักที่สุด
ไอ้
เอ้าแข็งพี่ผมแข็งพี่
Tower has been destroyed.
พี่ผมขอเติมเรื่องกันนะ ขวาสองขวาสองขวาสอง ซ้ายสามไวโอไปเลยไวโอไปเลยยังไงก็เฟี้ยวยังก็เฟี้ยวก็เยอะ
มาเลยมาแลกเลือดแล้วมาแลกเลือดแล้วแลกเลือดแล้ว
เอ้าสโลให้อู้สปินไม่มี ปักโอ้ยพ่อมึงเอ้ย จงหยุดจงหยุดจงหยุดล้ำเดี๋ยวนี้จงหยุดล้ำเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาตี
ช่วยไม่ได้อะวิ่งไม่ทัน เฮ้ยผมตายเนี่ยผมตายเนี่ย
เริ่มเกิดแล้วพี่ผัดก่อนก็ได้
โอ้ยวิ่งแล้วพี่ เป็นไงโธ่มันเป็นแผนล่อซื้อ ฝากเฝ้าคลองหน่อยนะขวาสองขวาสองเปิดเลยเปิดเลยเล่นเลยขวาซี่ขวาซี่ ขวาซี่พี่โซนขวาให้
เอ้าคองมันก็ยังตีกูอยู่เนาะ
สวยครับสวยครับสวยครับ
They won't know what hit them. My burden is my strength.
สวยหมอทอนน่าจะตาย พี่เข้าไปช่วยเตะพี่เข้าไปช่วยเตะ
จบเลย
อ้าวจีจีเลยเฮ้ยทำไมเตี่ยวเขาไม่กันกลางวะ
โอ้โหทั้งสอง ทั้งสอง
แผนอะไรครับเนี่ย
ทั้งสอง
ชิบหายแล้วเล่นยังไงวะเนี่ยแต่นั่นคือความผิดพลาดพอ
ผมอ้วกพี่
คลอดออกมาแล้วปุ๊บเขาคือความภาคภูมิใจ
เขาคือความภาคภูมิใจ
<laughs>